เอาละครับ ก็กราบสวัสดีสาวก One Piece Bounty Rush ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมเขาไม่ได้จ่ายนะครับ เออเขาจะจ่ายกูทำไมครับ นี่ครับ ผมจะมารีวิวตายเหี่ยวเวลร้อยนะครับผม นี่ นี่คือเซตเหรียญเนาะจำจำไว้เผื่อใครอยากจะเล่น นี่ครับ skin ตันแล้วนะครับ อันนี้ boost สองก็จะตันแล้วนะครับ ก็ขอบอกพี่ๆน้องๆที่ยังไม่มีเล่น หรือว่ายังไม่รู้แต่มีแล้วแต่ยังไม่รู้วิธีการเล่น skin นี้สามารถกดค้างเพื่อชาร์จพลังได้ครับ จะแรงขึ้น และจะปล่อยมาเยอะขึ้นนะครับไอ้ขึ้นดาบสีดำส่วนอันนี้ก็จะปล่อยไป มันจะปล่อยอันแรกไปตรงๆ แล้วก็จะ แล้วก็จะทุบพื้นอีกครั้งหนึ่ง เป็นสามอันพร้อมกันนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวละครตัวนี้ขอกล่าวสักนิดหนึ่ง ตัวละคร Mihawk เนี่ยมาในสายโล่สีเขียวนะครับผม เป็นตัวป้องกันธงนะครับ เป็นตัวโล่สีเขียวนะครับ เป็นตัวที่ใช้ skin แรงมากเหมือนกันนะครับ ผมว่าเป็นตัวปราบแชงตัวหนึ่งเลย เพราะแชงมันสีฟ้าใช่ไหมสีเขียวได้เปรียบครับ แถมตี skin แรงด้วยครับ ผมว่าเป็นตัวปราบแชงดีๆเลย น่าจะดีกว่าลุงเลลี่อีกนะ หรือเปล่า หรือใครถนัดลุงเลลี่อยู่แล้วก็ แล้วแต่ แฮนค็อกผมก็เวลร้อยนะครับ รอไป เน็ตไม่ดีกำลังรอ loading อยู่ อ่า ทีมนี้ โอ้โห คะแนนเจ็ดหมื่นเก้า มีคุณโคลาด้วย โคลาซอนกวนตีนมากครับ ผมเคยเจออยู่ครับฝั่งนู้น เมื่อวานนี้ผมเล่นผมเจอโคลาซอนนี่ โอ้โห เล่นต่อกรได้ยากมากนะครับ คือเขาหลบเก่ง skin เขาจะทำให้หายตัวจาก map นะครับ ทำให้เราจับไม่ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แล้วก็ skin ระเบิดเงียบของเขา เริ่ม เอาละครับ ก็ ก็ถือว่าไม่รู้จะดีใจดีหรือว่าเสียใจดีครับ มีโคลาซอนอยู่ในทีมครับ แต่เขาก็นั่งเอ๋ยตรงนั้นครับ ผมก็ ช่างเขาไป ผมจะใช้ skin หยุดสองตัวนี้ก่อน หยุดก่อน หยุดมันไว้ หยุดมันไว้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เออเหรอ เออเหรอ เอ้ยเอ้ย เว้น เว้น เอา โอ้โห โดนใบเลย เริ่มแรกมาก็โดนใบเลย วิ่งหนีก่อน เพียวหน้าแม่ง โห แม่งไอ้นี่เกินอ่ะ กวนเกิน เว้นกรรมแล้วเว้น โอเค แฮนค็อกตามมาทำไมสาวสวย โอ้โห โอ้โห อีแฮนค็อก เดี๋ยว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  อ่ะ ขอบคุณคุณโคลา มึงเจอกูแน่ แฮนค็อก มึงเจอกูแน่ นี่ อ่ะ ยึดเร็ว โคลาซอน เดี๋ยวผมมาจัดการในพวกกวนพวกนี้ก่อนนี่เอ้ยไม่โดนเลย ทัปเปอร์ซัปเปอร์ อุ้ย เอส โอ้โหเขาอุ้ยคุณโคราตายเลย จบเลยชีวิต ต้องแบบนี้เว้ยนี่ปาดรวดเดียว นี่ โอ้ โดนระเบิดเอ๋ย แต่ไม่ถูกใบพลังโชคดี ผมกลัวเพโรน่ามากเลย อืมอย่ามายุ่งกับพี่ผม เฮ้ยเพื่อนเพื่อน นี่เรียบร้อย อะไรเนี่ย รอ ยึดเร็วสเน็กแมนโอเคยึดเร็ว นี่นี่รอยึดเร็วยึดเร็ว ตรงนี้ตรงนี้ เออ เออรอตีรอนไปก่อนเออรอตีรอกันไปเออเออดีมากดีมากอืมตีรอฝั่งกูได้ดีมากมึงเก่งมาก อ่ะตีตื้นสองสามครับตรงนั้นกำลังยึดเสาแรกกันอยู่ครับโอเคโชคดีครับจะเป็นสามสองแล้วครับ โอเคตีตื้นขึ้นมาได้เดี๋ยวผมยึดตรงนี้ก่อนยึดเสานี้ก่อนครับพี่น้อง คือยังไงตอนนี้ผมก็ต้องชนะอยู่แล้วอ่ะ หรืออาจจะมีอะไรพลิกล็อกอีกก็ไม่รู้โอ้โหสเน็กแมนมึงทำกูซวยอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเดี๋ยวตีมันไปก่อนตีดักมันไปก่อนนี่เรียบร้อย แน่บุฟเฟ่ยึดยึดก่อนยึดก่อน ผมได้ใช้งานไง ยึดเร็วฮันคอกเออ เดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหนชอปเปอร์ไปไหน ไอชอปเปอร์มึงไปไหน อ๋อเอ้ยเออเออ เออรับประทาน ไหนวะ เอ้ามันอยู่นี่เอง นี่โดนกูปาดแน่โดนโดน โดนแจ๋ว เจ็ดวิห้าวิสี่สามสองหนึ่งใครลงมาโดนโดนเอาไม่โดนนะอ่ามันไม่ลงอ่ะมันมันช้า ตานี้ก็ชนะไปอย่างสวยๆนะครับ นี่ ที่หนึ่งชื่อก็บอกแล้วว่าผมที่หนึ่งครับ เอาล่ะก็มันมากนะครับ ตาเหี่ยวตัวนี้เล่นโคตรมันอะ ขอดูเวลหน่อย บอทแล้ววะ บอท ไม่น่าจะเป็นคนแต่เน็ตหลุด ทางเกมก็เลยให้บอทเล่นแทน ผมเคยเจอเคสแบบนี้เว้ยแบบ เข้าเกมแล้วอ่ะเน็ตหลุดไปเล่นตัวของคนอื่นเป็นตัวฝั่งตรงข้ามไม่ก็เป็นตัวในทีมแล้วแม่งวิ่งเองผมทำอะไรไม่ได้มันวิ่งเองกดใช้ skin เองด้วยผมไม่ได้ทำอะไรเลย เล่นตัวคนอื่นด้วยและตัวของผมก็ยืนเอ๋ออยู่แบบนั้นอ่ะ เคสนี้นี่ หายากนะครับ ไปให้คุณหมอตรวจก็หาไม่เจอนะครับ ใครบอกว่าโควิดนี่ตรวจหาเชื้อยากมากเลย มาดูเคสผมนะครับ โอ้โห เล่นยากมาก ไม่ใช่เคสโทรศัพท์นะ เป็นภาษาหมอ หมายถึงคนไข้รายนี้ครับ วันนี้เปิดเพลงล็อกเล่นเลย อืม อยากจะมาพากมากเลย เล่นตัวใหม่ ล่าสุด ล่าสัตว์ ล่าสุด ล่าสัตว์ เฮ้ย นั่นมันเมาคีล่าสัตว์ เออ กูไปนะ กูไปนะ ครั้งนี้แปดหมื่นเจ็ดคะแนนดีกว่าเดิม โอ้ย ตอนแรกนะผมถ่ายแล้วผมก็ลบไปคะแนนแสนหนึ่งแม่งแพ้ แพ้ฝั่งตรงข้ามเจ็ดหมื่นเก้านะครับ โอ้โห สองห้าศูนย์มันเกิดแล้วเหรอ สองห้าศูนย์ ก็เกิดกันแล้วแหละ แต่ผมเกิดห้าสอง มาแล้ว มาแล้ว วิ่งอย่างพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน ทาชิกิ เดี๋ยวบูทพังไว้ก่อน ทาชิกิ มึงโดนแน่ มึงโดนแน่ ทาชิกิ นี่ เอา เอาโดนคุซัน เดี๋ยวทาชิกิมันจะไปตรงนี้ มันจะไปทางนี้ มันโดนรอ มันโดนรอ หยุดไว้ นี่ รอ เอ็งจัดการต่อเลย พี่ทำให้แค่นี้แหละ นี่ เพราะพี่มีงานยึดธงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห สองสามแล้ว โอ้โห กล้ามาก ไหนโปรโตกัส ดี เอส นี่ มาดิครับ โดนปาดดิครับ มาดิ เฮ้ย โปรโตกัส ดี เอส อย่าหนีแบบลูกหมาดิวะ โปรโตกัส เอส โอ้โอ้ย อุ้ย อุ้ย โดน โอ้ ไม่โดนปลากัด แม่งยึดขึ้นพอดี ไปไหน ไปไหน โปรโตกัส โปรโตกัส โปรโตกัสเหรอ โปรโตกัส ดี เอส เหรอ นี่ โดน ปาดเต็มเต็ม ก็มาดิครับ จังหวะนี้ เอ้ย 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 ปลาฝั่งนู้นมัน มันลงแล้วอะ ฝั่งผมกำลังขึ้นนี่ เวนแล้ว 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 หนีก่อน หนีปลาก่อน นี่ นี่ โอเค คุณปู่ ปู่กราฟ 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 ผมมาช่วยปู่กราฟ อะไร คุซัน อะไร อะไร นี่ โอ้โห เก่งจัด อะไรครับ อะไรครับพี่ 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตี ตีไม่ถึงอะไรเนี่ย อ่า ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทาชิกิ มาไง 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 ปาดไปอีก เก่งจัดครับ ช่วงนี้เก่งจัด มาโกรธใครมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าผมเก่ง บึด ไม่โดนกูหรอกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าวิ่งมาโดนเต็มๆนั่นโดนไปอีกหนึ่งดอกสองดอกเอาคู่ซันมาคู่เลยคู่ซันมาคู่ทำไมคู่เหรอคู่เหรออ่ะโดนโดนโดน คู่ซันโดนปาดครับ มาคู่ซันเหรอคู่ซันเหรอครับคู่ซันเหรอครับ โอเคปู่กราฟเล่นดีมากปู่กราฟเอาไปเอาไปเอาไปสิบคะแนนเลยปู่กราฟ อ่าสิบตัวแล้ว อืม มาทาชิกิทาชิกิเหรอโอ้โห ทำไม boost ทีมผมยังไม่ขึ้นอีกวะนี่ผมปั่น boost ให้ทีมใหญ่เลยนะ boost ทีมยังไม่ขึ้นเลย ไม่ มาดิครับ อีกยี่สิบสามยี่สิบยี่สิบวิครับคูซันตัวนี้กระจอกมากผมเจอแล้วผมเจอมาแล้วลุงเลลี่วิ่งมาจากไหนโอ้โหไม่โดนด้วย สวยจริงๆโอ้โอ้ ช็อกติดน้ำแข็ง เวรกรรมเวรกรรมติดไอเกินไปดูดไอมากไออะไรวะไอน้ำแข็งไงถามได้เออ สอบตกววิชาอังกฤษปะเนี่ยนี่แปดพันเจ็ดโคตรเก่ง โคตรมันตายเหี่ยวโคตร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 พ่อโคตรแม่เก่งเลยครับตายเหี่ยวเนี่ยครับ ขอโทษนะครับที่ต้องใช้คำหยาบแต่มันเก่งจริง โอ้โหแม่ง โหดจัดนะฮะ อยากเล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งแต่มันสิบนาทีแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะนานเกินแล้วคนจะไม่ดูเอาครับผม หรือเปล่าไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรเนาะ คนเราชีวิตมันก็ต้องมีนานๆหน่อย เอาล่ะผมขอเล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งขอพ่อแม่พี่น้องเลยมันจะคลิปมันจะนานไปหน่อยนะครับแต่ ผมเล่นให้ดูแบบมันๆได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูตานี้ตาสุดท้ายนะครับตาที่สามนะครับ มันสะใจอ่ะ มันยังไม่หยุดเล่นอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดหยุดเล่นแล้วเดี๋ยวเล่นเล่นไม่เข้ามือแล้วเดี๋ยวแพ้ไงเป็นเรื่องอีก โคตรมันไปเหี่ยว เกือบตอนนี้กระโดดเตียงกาห้อยหัวลงมาสามสี่ชั้นได้เลยครับผมมันมาก ครั้งนี้ไม่น่าจะเป็นงานหนักนะครับเพราะมีแต่สายวิ่งนำหน้าแล้วก็มีตาเหี่ยวตัวนี้นะครับผม รถรุจิตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยกลัวผมเป็นตาเหี่ยวยิงไกลไงแถมกูแพ้สี ผมบอกเลยผมแพ้สี แต่ผมก็ไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับ ผมไม่กลัวอยู่แล้วรุจิยิงไกลยิงใกล้อะไรเนี่ยกลัวหมัดหกราชาโลกันของมันอย่างเดียวเนี่ยแม่งอยู่ดีโลกัน หมัดหกราชาแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ผมไม่ค่อยซีเรียสผมเป็นตัวเวลร้อยอะผมจะไปกลัวทำไมเวลร้อยจะสู้เวลหกสิบได้ไหมฮะเวลหกสิบจะสู้เวลร้อยได้เหรอ หกสิบแปดสิบเนี่ยสู้ได้เหรอเวลร้อยเนี่ย เห็นเห็นอยู่ว่าเหนือกว่าคะแนนก็หมื่นเจ็ดนะครับขอโทษ อ้าวมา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  มาวิ่งมาชุมนุมกันเถอะมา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  โอ้โห เฮ้ยงานหนักว่ะแม่งตีไม่เข้าเลยเฮ้ยตีเข้าอยู่แต่ตีเข้าเบา เฮ้ยงานหนักว่ะรอบนี้งานหนักว่ะ เฮ้ยนี่แค่แรงบีบวกเฮ้ยโอ้โหจะซีเรียสทำไม เออจะซีทำไมวะ นี่แค่แรง B บวกนะครับ B บวก ใช้ตัวเวลร้อยใน B บวกผมจะซีเรียสทำไมอ่ะแต่ผม เออ เออใครมาตีกูเข้าเก้าเลยมาเดี๋ยวเจอตัวเมื่อไหร่จะฟันให้หน้าแตกเลยมา หยุดก่อนเอ้าตาเหี่ยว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 ขอโทษตาเหี่ยวตาเหี่ยวพี่จะไม่ทำอีกแล้ว มาวิ่งมาสิวิ่งมาสิพวกเออวิ่งมาสิ โอ้ตาเหี่ยวมึงหลบได้อ่ะ skin นี้มึงหลบกูไม่ได้เพราะมึงเพิ่งหลบโอ้โหแม่งตาเหี่ยวล้มก่อน เจ็บใจนักเจ็บใจนักเฮ้ยทำไมครั้งนี้เล่นไม่มันเลยนี่ตีอัดตูดตาเหี่ยว ครั้งนี้ดูทรงแล้วน่าจะแพ้ โอ้ มันโหดเกิน โหดเกินไป ในโอ้ชีตตาย อือหือเมาโก้เจ็ดเจ็ดตีผมตาย ผมเจ็บใจมาก แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ๋ออย่าเพิ่งเอ๋อลูกทีมอย่าเพิ่งเอ๋อหยุดแล้วแชงเอ้ย เร็ว เอ้ย ควิกเลยสามสองหนึ่งยึดยึดซ่า โอเค ไหนใครห้าวมามา ห้าวนักเหรอพวกเองมึงเจอกูแน่พวกห้าวเนี่ย ห้าวนักเหรอมึงมึงตีเพื่อนกูทำไมห้าวนักเหรอ ก็ต้องขอโทษพี่ๆน้องๆครับผมเก่งแต่ในเกมครับชีวิตจริงที่ผมก็วิ่งหนีทุกทุกรายครับ <laughs> ผมเก่งแต่ในเกมครับ ไม่ ผมเป็นคนเก่งแต่ปากครับทุกคนอันนี้ยอมรับเลยเก่งแต่ปาก บอกจะต่อยเพื่อนผมยังไม่กล้าต่อยเลยไม่ใช่ว่าเพื่อนตัวใหญ่กว่ากูตัวใหญ่ที่สุดในห้องครับเพื่อน แต่ว่าผม ผมกลัวครูไง กลัวมันจะไปบอกครูไงเป็นเรื่องเลยนะผมก็เลยไม่อยากต่อยมันอ่ะขี้เกียจต่อย ต่อยมันได้แหละไม่สะใจหรือไงฮะไม่เข้าใจ ก็ไม่เหมือนลูฟี่หรอกเล่นต่อยปู่กราฟเลยอ่ะ อากาตันยูมากต่อยปู่ตัวเองนี่ละคุณ เออรุจิรุจิเสือ ใครจะตีรุจิเสือตีไป ไม่ใช่ตีกู หมายถึงว่าให้รุจิเสือมันตีให้เราตีรุจิเสือไม่ใช่ให้รุจิเสือมันมาตีเรา จะได้ผิดปะเนี่ย ฮะไอ้ชายยึดเร็วๆไอ้ชายไอ้ชายไอ้ชายโอ้โหยึด ยึดไม่ทันพี่น้องเจ็บใจนักดูดิดูท่าตาเหี่ยวดิ ขนาดมึงแพ้มึงยังหล่ออ่ะ เท่มาก ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสเลย rank B บวกครับ ก็ไม่มีอะไรมาก มันก็ต้องมีชีวิตมันต้องมีขึ้นขึ้นลงลงเหมือนผลสอบออกมาไม่ดี เราก็ต้องทำให้ดีขึ้นนะครับ ก็หลังวันนี้ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าแฮนค็อกมาแน่ครับ